จากวงจรที่กำหนดให้จงหาค่าแรงดันที่โวลต์มิเตอร์อ่านได้นะครับ น้องๆสังเกตที่วงจรตัวนี้ครับโวลต์มิเตอร์เนี่ยต่ออะไรกับวงจรครับ ต่ออนุกรมใช่ไหมครับหน้าคุณสมบัติของโวลต์มิเตอร์เนี่ยนะครับจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่มีความต้านทานสูงมากนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราวัดตัว potential เนี่ยมันจะไม่มีกระแสเนี่ยไหลเข้าไปในตัวมันทำให้การวัดจริงๆเนี่ยมันคลาดเคลื่อนมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยหลักการต่อโวลต์มิเตอร์จริงๆเนี่ยเราควรจะต่อคร่อมอุปกรณ์ใช่ไหมอย่างเช่นตัวนี้หรือว่าแบบนี้นะ เพราะว่า โวลต์มิเตอร์ นะครับใช้ในการวัดโวลต์นะครับเพราะฉะนั้นต้องต่อขนาน เพราะว่ามันจะได้แบบถ้าต่อขนานนี่ potential มันจะเท่ากันใช่ไหมครับความต่างศักย์มันจะเท่ากัน ฉะนั้นข้อนี้เนี่ยการที่เอาวงจรโวลต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับมาต่ออนุกรมกับวงจรเนี่ย นะเนื่องจากถ้าเกิดเป็นอุดมคติเนี่ยไอตัวความต้านทานเนี่ยเป็น infinite คือเยอะมากนะครับอันนี้คือในอุดมคตินะกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไหลผ่านมันได้ถูกไหมครับฉะนั้นถ้าไหลผ่านไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้น ก็จะได้ว่าอะไรก็จะได้ว่าไอตัวที่ค่าที่โวลต์มิเตอร์อ่านได้นะครับ มันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับของแรงกำเนิดไฟฟ้าเลย ข้อนี้ก็คือ100โวลต์นั่นเองนะแล้วนี้ก็ตอบข้อ 4 นะครับ